YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 49 บาท 1 เดือนราคาเพียง 109 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง 449 บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า 70,000 คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm เลยครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 18 ตุลาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ 3 ข่าวกับดีลในตลาดนักเตะที่ถูกเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรา เริ่มกันที่ความเชื่อมโยงกับทางเฟเดริโก ดีมาโกวิงแบ็กซ้ายตัวเก่งจากอินเตอร์มิลานครับ ซึ่งทางตุโตสปอร์ตสื่อแดนมักกะโรนีก็ยืนยันเข้ามาว่า ความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อตัวเฟเดริโก ดีมาโกวิงแบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมงูใหญ่ ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่ตัวของแข้งวัย27 ปี จะย้ายออกจากทีมงูใหญ่ในตลาดมกราคมที่จะถึงนี้ด้วย หากว่าพวกเขานั้นได้รับข้อเสนอในระดับที่ดีพอ ในขณะที่สัญญาของดีมาโกกับอินเตอร์มิลานตอนนี้เหลืออยู่ 2 ปี แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการขยายสัญญาใหม่ออกไปแต่อย่างใดนะครับ มาต่อกันที่รายงานของเอเครมโคนูสายข่าวด้านตลาดนักเตะชื่อดังนะครับ ที่ได้พูดถึงมอร์เทนฮุยมันกองกลางกัปตันทีมของสปอร์ติ้งลิสบอนที่ว่ากันว่านักเตะก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง ซึ่งทางเอเคมโคนูครับได้เปิดเผยเข้ามาว่าทางลิสบอนได้ตั้งค่าตัวของมอร์เชนฮุยมันไว้ที่ 80 ล้านยูโร หรือว่าตกราวๆ 71 ล้านปอนด์หากจะมีสโมสรใดก็ตามยื่นข้อเสนอซื้อตัวแดนกลางวัย 26 ปีในตลาดนักเตะรอบมกราคมที่จะถึง รวมถึงช่วงซัมเมอร์ 2026 เช่นกันด้วย ทั้งนี้ครับว่ากันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังจับตาสถานการณ์ของมอร์เทนฮุยมันอยู่ตลอดเช่นกัน เพราะว่ารูเบน อาโมริมนะก็ให้ความชื่นชมดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ไว้ค่อนข้างเยอะครับ มาต่อกันที่อีกความเคลื่อนไหวในแผงเกมรุกกันบ้างนะครับ กับข่าวลือร่วมกับเอนดริกกองหน้าวัย 18 ปีชาวบราซิลของสโมสรเรอัลมาดริดโดยเป็นทางมุนโดเตโบดิโวสื่อของสเปนครับรายงานเข้ามาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์ของเอนดริกอย่างใกล้ชิด และมีโอกาสจะยื่นข้อเสนอหากว่าเจ้าตัวยังไร้โอกาสลงเล่นกับทีมราชันชุดขาวอย่างที่เป็นอยู่ณตอนนี้ครับ อย่างไรก็ตามนอกจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ยังมีอีกหลายสโมสร ที่ก็กำลังจับตาสถานการณ์ของกองหน้าพรสวรรค์รายนี้อยู่เช่นกัน มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของมัตไทส์เดลิกกองหลังคนสำคัญครับ โดยที่ล่าสุดทางเดลิกได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของเขาในปีนี้ ที่หลายคนต่างยกย่องให้เป็นแกนหลักในด้านเกมรับของทีมไปแล้ว นอกจากนี้ครับทางเดลิกก็ยังได้พูดถึงระบบการเล่นหลัง 3 ที่ทีมใช้อยู่ณตอนนี้ รวมไปถึงความสัมพันธ์ของเขากับกุนซืออย่างรูเบนอาโมริมด้วย โดยแมทไทส์เดลิกนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางเดอะเทเลกราฟว่า ผมรู้สึกดีมากทั้งร่างกายและก็จิตใจ ตอนนี้ผมอายุ 26 ปี และก็เล่นฟุตบอลอาชีพมาเกือบ 10 ปีแล้ว ผมรู้สึกจริงๆว่าตัวเองกำลังเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพ และโดยปกติแล้วกองหลังมักจะถึงจุดพีคราวๆอายุ 30 หรือว่า 31 ปี และผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมกำลังเข้าใกล้ตรงนั้น ทั้งในแง่ของร่างกายและก็จิตใจด้วย ระหว่างผมกับรูเบน อาโมริมนะเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพราะว่าเขาเป็นคนตรงๆ และผมเองก็มักจะคุยกับเขาตรงๆด้วยเหมือนกัน มันเกี่ยวกับความซื่อสัตย์และในความซื่อสัตย์นั้น บางครั้งคุณก็ต้องพูดในสิ่งที่อาจจะไม่ดีนัก และก็ต้องยอมรับมันด้วย เพราะว่านั่นคือหนทางเดียวที่การสื่อสารและก็ความชัดเจนนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในทีม ในฟุตบอลสมัยใหม่แม้แต่ทีมที่ใช้ระบบกองหลัง 4 คน ก็มักจะปรับรูปแบบการเล่นให้มี 3 กองหลังตอนเริ่มเกม ระบบต่างๆนะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดระหว่างการแข่งขันนั่นแหละ แต่ถ้าว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการหาความสมดุลในความยืดหยุ่นนั้น และทำให้ทุกอย่างทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวนั่นเอง มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมนะครับ โดยเจ้าตัวถูกถามถึงการเล่นตำแหน่งหมายเลข 10 ของเจ้าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงที่เขาคิดว่าตัวเองทำได้ดีที่สุด ซึ่งบรูโน่ครับก็ยอมรับว่าเป็นช่วงที่เขามีพอล ป็อกบากับเนมันยามาติชยืนขนาบข้าง ก่อนที่เขาจะได้พูดถึงแดนกลางของทีมที่มีณตอนนี้ทั้งคาเซมิโร่ คอบบี้เมนู และก็มาเนลกาเต้ว่าแต่ละคนเป็นแบบไหนกันบ้างครับ ซึ่งกับเรื่องนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันสำคัญมากที่ต้องมีคนอยู่ข้างหลังคุณที่สามารถจะเล่นทะลุลายได้แบบนั้น ตอนที่ผมทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆที่นี่ในตำแหน่งหมายเลข 10 ผมมีทั้งเนมันยามาติชที่ทำแบบนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และผมก็มีพอล ป็อกบาที่ก็เก่งเรื่องนี้เหมือนกัน นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมพัฒนาขึ้นอย่างมาก ผมก็ยังเล่นได้ดีมากด้วย และก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมาก เพราะว่าบอลเนี่ยมันถูกส่งมาจากตรงหลังลายนั่นแหละ ในทีมของเราตอนนี้ผมมีคาเซมิโร่อยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาก็เก่งเรื่องการจ่ายบอล1จังหวะมากๆ ส่วนมาเนลกาเต้ถ้าเราใช้เขาในตำแหน่งนั้น เรารู้ว่าเขาจะไล่บอลและก็แย่งคืนมาให้เราได้ ส่วนคอบบี้เมนูเป็นนักเตะที่เรารู้ว่าเขาสามารถจะพาบอลทะลุแนวได้ ด้วยพลังและก็เทคนิคของเขา รวมไปถึงความสามารถในการเอาตัวรอดจากพื้นที่แคบๆได้ดีมากๆของเขาด้วย ดังนั้นเรานะก็มีคุณภาพที่หลากหลายในตำแหน่งกองกลางนะ ซึ่งสามารถช่วยทีมได้ และมันก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมว่าจะเลือกใช้ใครลงเล่นให้เหมาะสมในแต่ละเกม มากันที่ความเห็นของพอล สโคลตำนานแดนกลางของทีมบ้างครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยได้พูดถึงกลุ่ม 3 นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบัน ซึ่งประกอบไปด้วยลุค ชอ แฮร์รี่ แม็กไกวร์และก็คาเซมิโร่ที่เขาคิดว่าทีมควรจะปล่อยตัวแข้งเหล่านี้ออกไปได้แล้วครับ และก็หานักเตะที่ดีกว่าเข้ามาทดแทนได้แล้ว เพราะว่าทั้ง 3 รายน่ะตอนนี้ไม่สามารถจะรับมือกับความเข้มข้นของเกมพรีเมียร์ลีกได้อีกต่อไปแล้วนั่นเอง ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับพอล สโคลได้ให้ความเห็นมาว่า ลุคชอ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และก็คาเซมิโร่ พวกเขาเนี่ยเคยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ทว่าตอนนี้อยู่ในช่วงอาชีพที่ถ้าคุณไม่แข็งแกร่งพอ และที่นี่คือศึกพรีเมียร์ลีก คุณพลาดนิดเดียวทุกคนก็จะจับทางคุณได้ทันที ในตอนนี้มันชัดเจนมากว่าสภาพร่างกายของพวกเขานะไม่คล่องตัวพอ ไม่แข็งแกร่งพอ ไม่เร็วพอ พวกเขาตกลงมาถึงระดับที่ไม่สามารถจะรับมือกับความเร็วและก็ความเข้มข้นของลีกนี้ได้อีกแล้ว นักเตะในพรีเมียร์ลีกตอนนี้คือพวกเครื่องจักรดีๆนี่เอง มีไขมันร่างกายแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้เร็วมาก มีความแข็งแกร่ง และก็เล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย แต่ถ้าว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมีนักเตะอยู่ 2-3 คนที่ตามเกมไม่ทันในทุกๆเกม ผมรู้ดีว่าผมเคยเป็นแบบนั้นในตอนที่เลิกเล่นครั้งแรก เพียงการเล่นฟุตบอลผมคิดว่าผมเนี่ยสามารถจะเล่นได้ แต่ทว่าร่างกายมันไม่ตอบสนองอีกต่อไปแล้ว และการกลับมาเพียงแค่ระยะสั้นจนจบซีซั่นก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของผมทั้งสองครั้งเลย มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมนะครับ ต่อเกมสำคัญที่จะบุกเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้โดยที่อาโมริมครับยืนยันว่าเขาต้องการจะเห็นทีมบุกไปคว้าชัยชนะที่รังแอนฟิลด์ให้ได้ หลังทีมเนี่ยไม่สามารถทำได้มานานหลายปีแล้วก่อนที่เขานะครับจะยืนยันมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ดีกว่าชุดของทีมซีซั่นก่อนที่บุกไปเสมอทัพหงแดงมา 0-0 เสียด้วยซ้ำซึ่งต่อเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ว่า อย่างแรกเลยผมรู้ดีว่าเกมนี้มันมีความหมายต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรบ้าง ผมพยายามทำให้มันเป็นแบบเดิมเพราะว่าสำหรับผมแล้ว การเอาชนะทีมจากดิวิชั่น 4 ก็เป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในแบบเดียวกัน เราจำเป็นต้องเตรียมทุกเกมให้เหมือนกับว่านี่คือการมาเยือนลิเวอร์พูลซึ่งผมโฟกัสอยู่กับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก แต่แน่นอนนะว่าผมรู้ดีว่ามันเป็นเกมอีกแบบหนึ่ง เราไม่ชนะที่นั่นมาระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นเราอยากจะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่สำคัญที่สุดและผมคิดว่าผมได้พูดมาเป็นไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วคือ แนวทางที่เราจะลงไปเล่น จากนั้นที่เหลือเราก็มีความสามารถพอในการจะเอาชนะเกม แต่เราต้องเล่นแบบดุดันมากขึ้น เราต้องทำให้แตกต่างจากสิ่งที่เราแสดงออกมาในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งนี่เป็นการยกตัวอย่างนะ ดังนั้นหากเราเล่นได้อย่างดุดัน และก็มีโฟกัสกับภารกิจข้างหน้า เราก็สามารถเอาชนะได้ทุกเกมนั่นแหละ ในเกมสำคัญแบบนี้ผมโฟกัสแค่ทีมของผม ผมไม่สนว่าพวกเขาจะแพ้มากี่เกม หรือว่าชนะมากี่เกม ทีมของผมต้องมาก่อน แต่แน่นอนเลยว่าเราให้ความสำคัญกับคู่แข่งเยอะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่แข่งที่ได้แชมป์ลีกมาก่อน และพวกเขาก็เป็นทีมที่ดีมาก มีโค้ชที่เก่งมากๆ แต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าผมโฟกัสกับทีมของตัวเองเป็นหลัก ผมแค่ต้องการจะเห็นลูกทีมของผมในแบบที่เราอยากจะเล่นเพียงเท่านั้นจริงๆ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 18 ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ